สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม บรรยากาศของอ่างเก็บน้ำห้วยตึกชู อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะถึงแล้วนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยตึกชูนะครับ วันนี้จะมีน้ำเยอะหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขับมอไซค์บนสันของอ่างเก็บน้ำให้ทุกท่านได้รับชมนะโอ้น้ำเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ ทางนี้ก็ไปแพร้านอาหารนะครับ นี่ครับ โอ้น้ำเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำ ห้วยตึกชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้วันนี้ รู้สึกว่าน้ำเยอะนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยตึกชูอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ น้ำเยอะทีเดียวครับดูครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ อ่างเก็บน้ำห้วยตึกชู อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ อ่างเก็บน้ำห้วยตึกชูวันนี้น้ำล้นสปรินเวย์แล้วนะครับนี่ครับ ล้นสปรินเวย์นะครับ ก็ถือว่าล้นเยอะพอสมควรนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยตึกชู อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้วิวสวยมากๆครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อีกฝั่งหนึ่งที่ปล่อยน้ำลงมานะครับ โอ้น้ำแรงมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับสปรินเวย์ทางน้ำปล่อยไปทางด้านโน้นแล้วนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยตึกชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ